พระเจ้าตรัสว่า เราจะสอนและชี้แนะทางที่เจ้าควรเดินไป เราจะให้คำปรึกษาและเฝ้าดูเจ้า พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณพระองค์ ที่ทรงรัก ทรงดูแลและห่วงใยลูก พระองค์ทรงแสนดีและเที่ยงธรรม ทรงสอนทางของพระองค์แก่ลูก ให้ลูกรู้ทางที่ลูกควรจะเลือก เป็นทางที่นำลูกสู่ชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ลูกหลานของลูกจะได้รับแผ่นดินเป็นมรดก พระองค์ทรงอยู่กับลูก ทรงยึดมือขวาของลูกไว้ นำทางลูกด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และจะทรงนำลูกเข้าสู่เกียรติสิริในพระองค์ สง่าราศีของพระองค์ปกคลุมชีวิตของลูก และทุกคนในครอบครัวของลูกปลอดภัย ลูกวางใจพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน